ใครอยากรวย ใครอยากเด่น ใครอยากดังต้องฟังคลิปนี้เลย เราจะมารีวิวการดูดวงเบอร์กันค่ะ
เบอร์เนี้ยแปลว่าอะไร
เจนต้องเป็นคนที่คือประสบความสำเร็จได้นะ แต่แม่งโคตรเหนื่อย ไม่ค่อยฟังใครนิดนึงหรืออะไรเงี้ย
ใช่หรอ
อาจจะเป็นโรคกระดูกทับเส้น กราบละเปลี่ยนเถอะ
เออมึงเปลี่ยนเถอะ
เบอร์นี้ที่เจนซื้อมา
หกแสนห้า
โอ้ยหกแสนบาท
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแม่ทำไมแพงเงี้ย
แม่เจนดูคลิปนี้แม่จะต้องด่าเจนตายห่าแน่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากและทุกคนเห็นหัวข้อก็คงแบบกรีดร้องตื่นเต้นไปพร้อมกับเจนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ดิฉันมีออร่าเศรษฐีจับต้องตัวอันแน่ ก่อนเริ่ม vlog กันเนี่ยดิฉันอยากขอบอกก่อนว่าดิฉันไม่เคยเชื่ออย่าเรียกว่าไม่เคยเชื่อ ก็เป็นสายมูอยู่เบาๆ แต่ว่าด้วยศาสนาด้วยอะไรก็ตามแต่ทำให้ดิฉันไปสุดทางไม่ได้ทีนี้เป็นเรื่องของแล้วแต่บุคคลจริงๆเนาะแต่ว่าเจนอะก็เพิ่งจะเคยเปลี่ยนเบอร์ครั้งแรกในชีวิต ไม่พูดมากแล้วดีกว่า เราไปเริ่ม vlog กันเลยค่ะ
คือแบบว่าลึกลับมาก ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนี่ยร้าน วันนี้เรามาทำอะไรคะคุณนุ๊ก
มาทำอะไรนะ
คุณนุ๊กยังไม่รู้เรื่องเลยมาทำอะไร ก็บังเอิญว่าไปได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอะทำกำไลเกี่ยวกับแบบว่าเป็นเลขชุดเลขต่างๆ ที่เป็นมงคลใด ๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาให้เพื่อนอะช่วยดูเบอร์โทรศัพท์เราให้หน่อย ก็โอเคเดี๋ยวเขาไปหาร้านก่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวก็ไปดูกันนะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะเขาเนี่ยเป็นครูสอนวาดรูปถาปัดด้วยดุดดาวนี่นะคะ วันนี้ดุดดาวก็จะมาดูกับเราด้วย
มาเป็นเพื่อนเจนไม่อยากได้เลย
มาเป็นเพื่อน ทุกคนเนี่ยนี่คนนี้เขาเป็นลูกค้าแล้วนะคะ
คืออยากให้เพื่อนอะเจริญมึงเข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมไปด้วยกันไปได้ไกล
เข้าใจ เออจับมือจับมือจับมือเออ
รวยไปด้วยกันอย่าลืมกูนะเจน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับที่ปรึกษา ก็คือใครมีเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเบอร์เหมาะกับตัวเองหรือเปล่าอะไรส่วนตรงนี้ก็เป็นพี่ต้นเป็นดีไซเนอร์นะคะ
วิเคราะห์ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าเป็นคนออกแบบ
เป็นเครื่องรางครับเป็นเครื่องรางที่เป็นลูกปัด
เครื่องราง ก็คือจะเป็นพลังของหินผสมกับ
ใช่
ตัวเลข
ตัวเลข
ใช่
ใช่
ด้วยก็คือ
ครับ
ใช่
ดีขึ้นไปอีก
วันแล้วก็ใช้หลักของอาจารย์นิติกิจได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไอเดียในการทำเครื่องรางตัวเนี้ยขึ้นมาชื่อว่าเครื่องรางอิสลา
นิติกิจ
เป็นการร้อยเรียงนำเลขมงคลต่างๆ แล้วก็นำไปปลุกเสกนะคะ โดยพิธีโบราณของอาจารย์เทพสาริกบุตร เราจะตอบโจทย์นะคะ ให้กับคนที่อาจจะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เปลี่ยนมาแล้ว แต่มันยังไม่ครอบคลุมในสิ่งที่เราต้องการทั้งหมด เราก็สามารถใช้เครื่องรางเสริมได้
ลองวิเคราะห์เจนก่อนดีกว่าว่าเบอร์เนี้ยแปลว่าอะไร
คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง ยิ่งเลขหนึ่ง ไม่ค่อยฟังใครนิดนึงหรืออะไรเงี้ย
ใช่หรอ นั่นเหรอ
ไม่เคยเห็นฟังใครเนาะ ขนาด
นี้ทีนี้พอมันมาเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้มันยิ่งมีความเครียดมากเข้าไปอีก เจนต้องเป็นคนที่คือประสบความสำเร็จได้นะ แต่แม่งโคตรเหนื่อยอะคือต้องพยายามด้วยตัวเองแบบเยอะมาก
เออ
เบอร์เจนมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดคือเลขศูนย์ไม่ว่าไปอยู่กับสิ่งสิ่งไหนก็คือจะมีให้ผลทางด้านแบบลบ อาจจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นมันเส้นเอ็นอะไร อย่างเงี้ยเขาบอกว่ายิ่งเบอร์เราใช้อยู่กับเรานานที่สุด มันจะแทบผนึกเป็นตัวเราไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยจริงมากคือเจนต้องบอกก่อนเลยว่าเบอร์เนี้ยเจนใช้ตั้งแต่ baby เลยอะเพราะว่าเฮ้ยเจนอะเป็นโรคกระดูกแบบว่าสันหลังเป็นตัว
ค่ะ
S
มันโค้งอะค่ะ จริง ๆ มันต้องตรงมาอย่างเงี้ยฝั่งที่มันคดมันจะนูนขึ้นมา
อ๋อ
มันแล้วแต่ความเชื่อแต่คนนี้คือเขาเก็บมาจากสถิติกราบละเปลี่ยนเถอะ
เออมึงเปลี่ยนเถอะ <laughs> นุกเอาเบอร์นุกให้พี่ทิวลิปดูซิ
เปลี่ยนเถอะเออ คือเอาจริงเบอร์นี้มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะแปดเก้าเนี่ยเป็นเลขแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วเป็นเลขที่โอเคเป็นคนที่มีโชคมีอะไรเงี้ยความจริงแล้วสองหนึ่งเนี่ยบางทีมีความก้าวร้าวอ่อนโยนคืออารมณ์แปรปรวนบางทีก็ร่าเริงคือแล้วแต่เป็นไบโพล่า
โชคดี
ไบโพล่าเป็นไบ
หรือเปล่า
เป๊ะเลย
โพล่า
นะความจริงเลขห้าแปดมันคือคือชอบมีปัญหาคือแก้ได้นะแต่ชอบมีปัญหาเข้ามาแล้วก็แก้แต่ถามว่าเบอร์แย่ไหมมันก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ
กลางๆเป็นเบอร์กลางๆ
คือมีทั้งเลขดีและเลขเสีย
นุกนุกต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านุกมีจุดประสงค์อะไรที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์หรือว่าอยากอะไร
แป๊บหนึ่งขอข้ามสิ่งนี้ก่อนยังคิดไม่ทัน
หนูอยากเป็นเท้าช้าง
อยากอยากเลิกทะเลาะกับเจนอะ
อยากเป็นเท้าช้างหน้าไม่ไม่อยากโดนเมียข่ม
อยากเลิกทะเลาะกับเจน
นี่ปัญหาที่เขาต้องมาแก้หรอ
ไอเดียมันโผล่มาแล้วรู้แล้วอยากได้อะไร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฟังฟังฟัง
เออกว่าจะมากว่าจะมา พูดจามีเสน่ห์แบบต่อรองเลยง่ายๆ
ถ้าอย่างนั้นต้องมีสอง สี่ หกเป็นเสน่ห์ในการพูดจาให้มันดู soft อ่อนหวานผู้ใหญ่แบบเอ็นดูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สี่ หกมันคือวาจาเป็นทรัพย์เราอาจจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้
ก็ อ่าแยกเป็นสองชุดอืม
อันเนี้ย แยกเป็นสองชุดเป็นอันนี้สอง แปด เก้าและอันนี้ก็คือสอง สี่ หกใช้เป็นใช้เป็นเส้นเดียวก็ได้ทำเป็นสองเส้นแบบ
แบบนี้
อ่ะแบบนี้ก็ได้เนี่ยพี่ต้นก็ใส่เป็นแบบสองเส้น
สองเส้น อ่า
เฮ้ยสวย
อันนี้
ทิวก็สองเส้น
นะ
อันนี้สามเซตเลยครับ
เหมือนกัน ของพวกนี้แนะนำว่าให้ห้อยติดตัวใส่เหมือนเป็นชีวิตประจำวันของเราอะ
อืมไอ้การใช้เครื่องรางให้ได้ผลเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะต้องมีการปลุกทุกวันก่อนใส่เราต้องมีสวด
สวดมนต์
อื
แล้วก็เหมือนเหมือนให้ตัวเราเชื่อมเชื่อมกับเขาอะครับมันถึง
ม
อืม
จะได้ผลอะไรเงี้ย
ของเจนเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก่อนเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์อะไม่ได้เลยต้องไปเปลี่ยนเบอร์ก่อนแล้วค่อยมา
ตายแล้ว
ซื้อเลขเสริมค่ะดุดดาวกำลัง consult ต่อซึ่งเจนกับหนูอะกำลังมาดูเบอร์โทรศัพท์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดว่ามันมีเบอร์ที่เจนอยากได้หรือเปล่า
อ่าปกติ อันนี้แล้วแต่ อ่ะแต่ทีนี้ทำไมทำไม
เบอร์นี้เลยนะศูนย์หกห้าเจ็ดแปดเก้าสองสี่หกห้า
กว่าที่เราจะหาเลขมงคลคือร้อยเรียง
เฮ้ยเอาไหนดูดิ
หกแสนห้า
เบอร์ ได้ครบทุกอย่าง
อุ้ยหกแสนบาททำไมแพงเงี้ยนี่คือโพยที่เราได้มาเราจะไปหาตามหาตามประมาณนี้ของความ fighting มาถึง เอ็ม บี เค นะคะ ตามมาดูเบอร์เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวต้องมานั่งทำสมาธิก่อนไปนั่งคิดก่อนว่าเออจะเอายังไงเพราะว่าเพิ่งศึกษาเพิ่มมาตอนแรกอะเข้าใจแค่ว่ามีแต่เบอร์มังกรใช่ป่ะเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยมันมีเบอร์หงส์ว่ะแล้วคิดว่าเอ้ยเบอร์หงส์อาจจะเหมาะกับเรามากกว่าหรือเปล่าก็เลยแบบเออเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านคิดเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวจะถามเขาอีกคำถามหนึ่งหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแม่ หนึ่งล้าน <laughs> ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องรางเบอร์ชุดนะคะอันนี้ของเจนแต่ของนกนี่เป็นกำไลสวยใหม่ไปที่ซาอุดิอาระเบีย Middle East นะคะปิดดีลป่ะ
ก็ก็ปิดดีลในระดับหนึ่งนะถ้า story คือนุกส่งไปบีบเงื่อนไขเขามาเป็นเดือนแล้วเขาไม่มีการติดต่อมาเลย
เออแต่พอใส่
วันนี้โทรมาเลย
เฮ้
พอเจนได้ของมาเรียบร้อยนะคะ เจนสั่งกับนุกไม่เหมือนกัน คือนุกอะเขาจะสั่งเป็นข้อมือ นุกก็ใส่ทุกวันนะคะ คือมูสุดตลกมาก บอกว่าไม่เชื่อ แต่นางใส่ค่ะคุณ แต่เจนอะเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่กำไลข้อมือเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยลืมเลยเนี่ยก็คือการพกกระเป๋าตังไป เจนก็จะพกในกระเป๋าเหรียญแบบนี้นะ อันนี้เจนก็ไม่รู้นะว่าแบบมโนหรืออะไร แต่ว่าเฮ้ยตั้งแต่ได้มารู้สึกดีอะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ไม่รู้ว่ามันคือพลังของตัวเลขหรือมันคือพลังที่ฉันแบบมโนเองว่าเออทำให้ฉันกล้าพูดมากขึ้น คือแต่ก่อนจะเป็นคนขี้อายขี้กลัว แต่ตั้งแต่ได้สิ่งนี้มาเหมือนเรามีความมั่นใจมากขึ้น เหมือนมีเสน่ห์มากขึ้น เราสามารถไปคุยกับดาราได้ นั่งคุยกับเขาหรือคุยกับลูกค้าแล้วแบบมั่นใจมากขึ้นอะพี่ทิวลิปเนี่ยเขาก็แนะนำเจนมาว่าเจนอะเบอร์เก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจนอะต้องซื้อเลขเสริม เครื่องรางชิ้นนี้เนี่ยสามารถในการเสริมดวงเราได้ดีกว่าเบอร์โทรศัพท์ เพราะเขาเนี่ยได้ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเป็นเลข สี่ สองเจ็ด เก้า อ่ะของเจนเขาบอกว่าเบอร์ สี่สอง เนี่ยเป็นเบอร์เสน่ห์ เป็นเบอร์หง เบอร์หงถ้าเจนจำไม่ผิดนะจะเป็น สองสี่หก จะเป็นความสง่างาม เป็นความมีเสน่ห์ผงาด เป็นผู้หญิง strong อะไรเงี้ย ส่วนมังกรนะคะก็คือเบอร์ เจ็ดแปดเก้า มีความดุนักสู้ เขาก็เลยคิดว่าเจนอะเหมาะที่จะใช้ สอง เบอร์นี้คู่กันก็คือเอาเสน่ห์มาผสมกับความเป็นหัวหน้า เพราะว่าเราเนี่ยทำโจอาอยู่ เรียกว่าเป็นแม่ทัพก็ได้อะเราเป็นหัวหน้า เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ สอง เบอร์นี้มาคู่กันนะคะ เจนจะได้แบบเออเพิ่มพลังในตัวเองให้มีเสน่ห์ด้วย แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีได้อีกด้วย ก็ขอสรุปนะ ถือว่าเครื่องรางอิสระ amulet สำหรับเจนนะเจนรู้สึกว่าเออมันได้ผลจริง ช่วงแรกๆที่ได้เครื่องรางมานะ บอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มาก คุยกับใครก็คนก็รักอยู่ดีๆเพื่อนก็ทักหา ส่วนนุกนะคะก็ใช้กำไลข้อมือเหมือนกัน เบอร์ของนุกนะคะมีความหมายว่าต้องการปิดการขายให้ได้ดี
โหลูกปิดการขายทุกที่ไม่ว่าจะ EVEANDBOY โจอาไม่ว่าจะต่างประเทศของโจอาอะไรเงี้ยเจรจาปิด job
เออเชื่อเครื่องรางหนึ่งได้ เพราะงั้นเนี่ยสามารถทักไปที่อิสระ amulet ได้เลย แล้วก็ถามเขาว่าเบอร์โทรศัพท์หนูเนี่ยโอเคไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ เพราะเจนเข้าใจว่าการเปลี่ยนเบอร์เป็นอะไรที่ยากวุ่นวายมากๆ ไม่ได้ราคาแพงเวอร์นะ เจนรู้สึกว่าราคาโอเค และก็คือมีหลายแบบให้เลือก อ่ะจบกันที่เครื่องรางไปต่อกันที่เรื่องเปลี่ยนเบอร์ กูต้องเปลี่ยนเบอร์แล้วแหละ เบอร์กูมันไม่ดีจริงๆ ตอนแรกเนี่ยก็ให้พี่ทิวลิปอะช่วยแนะนำ แต่ก็ไม่เจอเบอร์ที่ถูกใจกับเราเท่าไหร่ เจนก็เลยไปหาพี่หมอดูอีกท่านหนึ่ง คือขอเก็บเป็น secret ของเราดีกว่า เดี๋ยวแบบเนาะ เข้าใจ เข้าใจเจนเนาะ หมอดูท่านนี้นะคะ เขาก็ดูเบอร์เจน แล้วก็บอกว่าเออเจนควรจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ไหน แล้วเขาก็ไปหาเบอร์มาให้ ไม่บอกแล้วกันว่ามันเรียงยังไงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะโทรมาหาเจนกันไปหมด แต่ด้วยความที่ว่าคนดูเจนและคนดูเรารักกัน เราอยากจะช่วยเหลือกัน เจนก็จะช่วยเหลือเต็มที่นะ เราจะให้เบอร์ที่เจนใช้ที่หมอดูหามาให้นะคะ แล้วบอกเลยว่าเบอร์นี้ราคาแพงมาก แบบโคตรแพง
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เบอร์มงคลที่มันแบบมูลค่าสูงขนาดเนี้ยเพราะว่าเราตั้งใจไงให้มันแบบว่าเหมาะกับโจอาใดๆ คือเราอ่ะไม่ได้ทำแค่แบบว่าอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียวแล้ว เรามีธุรกิจแล้วเราก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยจะเอาเบอร์มาเสริมกันนะคะ
ก็อาเบอร์นี้ที่เจนซื้อมา เจ็ดหมื่น บาท
เจ็ดหมื่นบาท
มันบ้าไปแล้ว แม่เจนดูคลิปนี้แม่จะต้องด่าเจนตายห่าแน่แอบบอกก่อนว่าเจนอะไม่ได้ซื้อ เจ็ดหมื่น เต็มนะ เราก็มีการต่อราคานิดหน่อย ก็คุยกับร้านตรงๆเลยคุยกับแม่ค้าตรงๆแล้วว่าเออลดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะต้องพูดตรงๆว่าพวกเราอาจจะไม่มีความรู้ด้านศาสตร์ตัวเลขมาก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เลขชุดที่เป็นเบอร์แบบเนี้ยและดีนะ
มันต้องอยู่ด้านหน้าด้านหลังตรงกลางอะไรเงี้ยให้ perfect ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำไปหาพี่ทิวลิปโลด
แต่ใครอยากจะประหยัดเงินแล้วลองซื้อเองขำๆเนี่ยฟังดิฉันทางนี้นะคะไปลองดูได้เบอร์นี้มีตัวเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเหมาะกับคนที่อยากประสบความสำเร็จอยากมีชื่อเสียงโด่งดังใช้คู่เบอร์นี้อีกเลขชุดหนึ่งที่เจนมีในนี้นะก็จะเป็นเบอร์สองสามเก้าหรือเก้าสามสองเป็นเลขที่เสน่ห์แรงมากคล้ายๆกับเลขหงส์แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าเลขหงส์
ก็จะเป็นคนเก่งในเรื่องของการเงินทำยอดได้มีรายได้เยอะมีเงินก้อนมีเสน่ห์ในการค้าขายโน้มน้าวใจคนเก่งปิดการขายได้ดีหากใช้เลขนี้นะคะจะเป็นเลขที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ
ก็เออเลิศอยู่นะเบอร์นี้สองสามเก้าอ่ะอีกเลขชุดหนึ่งที่เจนมีนะคะก็คือเบอร์สี่สองสาม สามสองสี่บุคลิกอ่อนหวานมีเสน่ห์แบบหวานอมเปรี้ยว
เจรจาดีการค้าขายดีคนรักเอาอกเอาใจเลขนี้แนะนำให้กลุ่มค้าขายหรืออาชีพด้านเจรจาเน้นในการพูดจามีเสน่ห์อ่ะที่ฉันพูดจามีเสน่ห์มากขึ้นหรือเปล่า
เบอร์อันนี้ฮิตฮอตมากบอกเลยว่าให้ไปหาเบอร์ที่ปิดท้ายด้วยเลขหกห้าหรือห้าหก
มีเงินก้อนมีสติรอบรู้สมหวังเป็นเลขมงคลนะคะถือว่ามีชีวิตสวยงามอุดมสมบูรณ์ครอบครัวมิตรภาพดีไปหมด
แล้วก็เบอร์ศูนย์เก้าห้านะคะมีความหมายว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองห้าหนึ่งมีความหมายว่าครอบครัวดีผู้ใหญ่รักนะคะนี่ก็คือเลขทั้งหมดที่เจนมีรีวิวแล้วกันรีวิวว่าหลังจากเปลี่ยนเบอร์มาเป็นยังไงบ้างที่เพิ่งซื้อเบอร์มาใหม่สองวันแรกเฮ้ยอยู่ดีๆคนทักศัลยกรรมคือเยอะมากเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเจนเปิดเอเจนซี่ Beauty Surgery นะคะส่งไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีไม่ว่าจะ service ตั๋วเครื่องบินต่างๆคือเราดูแลครบกลางปีมีลุ้นได้บินนะคะก็ไปมัดจำกันก่อนได้เพราะราคาโปรดีมากๆเฮ้ยสองวันแรกคือลายศัลยกรรมเกาหลีคือแบบระเบิดมากเข้าใจป้ะคือยังไม่ได้มีเรื่องที่ต้องบินอะยังไม่ได้บินไม่ได้อะแต่ว่ามีลูกค้าโอนเงินมัดจำแบบมียอดเป็นล้านล้านวอนร้อยล้านวอนนี่คือหมายถึงยอดศัลยกรรมนะยอดผ่าตัดเขานะมันก็ราคาประมาณนี้แหละแต่ว่า Amazing มากเลยอะนี่คือพลังของเบอร์โทรศัพท์บวกกับเครื่องรางนะคะเลยได้แบบนี้ Amazing มากอันนี้เพิ่งจะใช้เบอร์ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเบอร์เก่าเจนยังไม่ได้ปิดซึ่งหมอดูเขาบอกว่าต้องปิดเบอร์เก่าก่อนไม่งั้นเนี่ยพลังงานของเบอร์ใหม่มันไม่ได้สุดอะนะก็เลยอาจจะประมาณเดือนหน้าเจนจะค่อยปิดเบอร์แล้วเลยเราค่อยมารีวิวกันอีกทีเนาะว่าเออเป็นยังไงไปติดตาม Instagram เจนได้จะได้รู้ว่าใช้เบอร์ใหม่แล้วเป็นยังไงนะคะชีวิตมันดีขึ้นหรือเปล่าจะได้ไปติดตามชีวิตว่าเออมันเป็นยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ใครไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆจะได้เป็นกำลังใจกับเจนหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ